จากยอดดอยแดนไกลใครจะเห็น ยากลำเค็ญเพียงใดใจยังมั่น จะปกป้องผองไทยชั่วนิรันดร์ สิ้นชีวันก็ยังห่วงหวงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รู้อยู่มิรู้สิ้น ความภูมิใจลึกล้ำดังอาจิน รักแผ่นดินรักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอดหฤทัยใจจะขาด แต่ไม่อาจตัดสินใจทิ้งไปได้ ด้วยหน้าที่ศรัทธาสัจใจกาย คือความหมายเกินค่ากว่าชีวี
ขอบคุณทหารไทยนักรบผู้กล้าทุกคนที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อเพื่อชาติ ผมรักพวกคุณทหารไทย